โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเขาดูเขาโอ้ อิ่มแล้วก็สบายเลยนะโอ้ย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 ดูดูดูเขา ดูเขาค่ะดูเขาดูเขาดูความ อ๋ออิ่มหนำสำราญใจ อืออือ มีความสุขนะครับ อือ อือ เอาคัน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 โอ้ยคัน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 ครับคันคันคันโอ้ย คันมากมากเลยมาม่าต้องอาบน้ำให้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นน้ำ <laughs> เอาคันคันคัน คันมากๆเลยครับเกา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  เกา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 นะครับโอ้ยโอ้ยคันคันคัน โอ้ยเนาะ กระรอกน้อยของฉัน โอ้ย กระรอกน้อยกระรอกน้อยเอาเอาอยู่ให้ตรงที่หน่อยค่ะ เอาเอาเอาค่ะเอา แล้วเจอกันใหม่นะคะ จะไม่เห็นแล้วค่ะ จะไม่เห็นเขาแล้วค่ะเอาเอา สวัสดีมีความสุขนะคะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย